ไป search หาที่เที่ยวเขาใหญ่ แล้วไปเจอThe X10 Pool Villa ก็เลยเข้ามาดูแล้วชอบ รอบแรกจองสอบถามมาแล้ว ไม่ว่าง ไม่ว่างเพราะว่าวันเกิดลูก5 ธันวาว่าจะมา แล้วก็ปีใหม่ก็ไม่ว่าง แล้วพอ มีโอกาสได้มา ชัยภูมิมาบริจาคของวันเด็กให้ในคณะจิตอาสานะคะ ก็เลยทักมาจองว่างพอดีเอาเลยจ้ะ คือดูแล้วชอบในบรรยากาศชอบที่ว่ามี ที่ให้เด็กเล่นน้ำแล้วก็สไตล์ญี่ปุ่นเราต้องการที่จะมาถ่ายรูปด้วยค่ะ อันนี้คือชอบมากค่ะ รู้สึก happy มากค่ะที่ได้เข้าพักนะคะ
มันเป็นส่วนตัวนะ
เป็นส่วนตัวมากแล้วก็บรรยากาศคือดีทุกอย่างโอเคเลยค่ะ service ก็ ถามตอบอะไรดีมากนะคะ ตั้งแต่แอดมินแล้วแล้วก็การบริการนะคะ คือน้องๆน่ารักค่ะ ประทับใจค่ะ กิจกรรมแคมปิ้งก็ดีนะคะ เป็นลานกิจกรรมที่โอเคเลย เพราะว่าเวลาเรามาพักส่วนใหญ่แล้วก็พอตกเย็นเราก็เข้าห้องเลยนะคะ เป็นครอบครัวของเราอยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้ามีลานกิจกรรมอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งฟังเพลงชิลๆทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อย่างเมื่อคืนก็โอเคเลยน่ารักชอบ พอทักมาว่ามีแคมปิ้งแล้วต้องจองโต๊ะจองเลยค่ะ
ชื่อเด็กชายธนการใจรักชื่อเล่นชื่อน้องตั้งใจครับ อยู่ป.1/2ครับ อายุ7 ขวบครับ
อืมได้ค่ะเมื่อวานน้องตั้งใจร่วมกิจกรรมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับ
เมื่อวานได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ร้องเพลงส่งอย่างแบด2 รอบครับ ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ร้องเพลงกับเพื่อนครับ
เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เจอกันที่ลานแคมปิ้ง
อ่า
ได้เป็นของรางวัลอะไรบ้าง
ได้เป็นผู้กับไฟเย็นครับ
อยากมาอีกไหมครับ
พูดอย่าพยักหน้าสิลูก
ชอบครับ
ให้กี่คะแนน ให้กี่คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนน
แสนล้านคะแนนครับ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย ประทับใจมากเลย
เที่ยวพูลวิลล่า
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 ต้องมา
ต้องมา X D X10
ดิ
อ่า
ครับ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง